แม่ทวดม่วงทอง อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ให้เลขเด็ดงวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ลุงวีพารวยจัดให้ อย่าลืม ลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพามาที่ ศาลแม่ทวดม่วงทองนะครับ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มาเพื่อขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ลุงวี ไหว้บูชา ทวดม่วงทองก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ธูปตัวเลข เรามาลุ้นกันว่าวันนี้แม่ทวดม่วงทอง โดยการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขจากลุงวีพารวยจัดให้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย อย่าพยายามกดผ่านนะครับ พยายามดูให้ตลอด เพราะบางครั้งบางตอน ลุงวีจะบอกเลขเด็ด ในแต่ละช่วงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูให้ตลอดนะครับ ลุงวีเสี่ยงโชคธูปตัวเลขเรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว อธิษฐานอีกครั้งนะครับ ขอแม่ทวดม่วงทองให้ได้เลขเด็ดปังๆเลยในงวดวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช
น่าจะ รอตันยิ้มกัน
2567 ที่จะถึงนี้นะครับ
หน้ายิ้ม
ได้ธูปตัวเลขแล้วนะครับ ลุงวีรวย ปังๆนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้แม่ทวดม่วงทองจะให้เลข 3 ตัวหรือเปล่านะครับ เพราะบางงวดแม่ทวดให้แค่2ตัวนะครับ บางงวดให้3ตัวเต็มๆ ตัวเลขมาแล้วนะครับ ตัวเลขมาแล้ว เลข น่าจะเป็นเลข9นะครับ น่าจะเป็นเลข9นะครับ ฝากย้ำนะครับสำหรับ ของลุงวีเลข9กับเลข6ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน นะครับ เลข9เลข6สำหรับธูปตัวเลขนะครับ ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันเราสามารถ สลับสับเปลี่ยน จาก9เป็น6จาก6เป็น9ได้นะครับ ตัวที่2กำลังจะมานะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขลุงวีหามาให้ถือว่าใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตัวที่2กำลังจะมานะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน นะครับดูไปให้ตลอดนะครับ ว่าเลขที่แม่ทวดม่วงทองให้ เป็นเลขอะไรนะครับ ตัวที่2น่าจะเป็นเลข3นะครับ9339หรือ6336นะครับ เลข9กับเลข6เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น สลับกันได้นะครับ36 63 39 93 2ตัวมาแล้วนะครับ สำหรับเลข งวดวันที่16นะครับ แม่ทวดม่วงทองให้มาแล้ว2ตัว ตัวที่3จะมาไม่เอ่ยนะครับเรามาลุ้นกัน ที่ท่านกำลังติดตามชมอยู่นี้นะครับ ที่ศาลแม่ทวดม่วงทองนะครับอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา นะครับ ลุงวีพารวยจัดให้นะครับ ตัวที่3กำลังจะมานะครับตัวที่3กำลังจะมา ตัวที่ 3 น่าจะเป็นเลข 1 นะครับถ้าโผล่หัวลักษณะอย่างนี้ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยให้จบนะครับ ดูกันให้จบ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ วิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังท่านไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลา นะครับ เลขที่ลุงวีจะหามาให้ถือว่าใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตัวที่ 3 เลข 1 นะครับ 931 631 136 139 สุดแล้วแต่ใครจะไปทำอย่างไรนะครับ แม่ทวดม่วงทองให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ 631 931 139 136 นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ